ญาติโยมทั้งหลายก็พากันตั้งใจที่จะทำความสงบกันต่อไป ในเบื้องต้นนี้อาตมาก็จะได้นำ ขอให้ว่าตาม ข้าพเจ้า และลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้ายวางไว้บนตัก นึกพุทโธในใจ กำหนดใจไว้ที่ใจ ใจของเราอยู่ที่หัวอกเบื้องซ้าย กำหนดใจลงไปที่ตรงนั้น นึกพุทโธลงไปที่ตรงนั้น แต่เมื่อจิตสงบจิตรวมแล้วพุทโธก็ไม่ต้องนึกกำหนดจิตไว้เฉยๆให้ธรรมะนี้เข้าทางหูรู้ถึงใจ ธรรมะจะหลั่งไหลเข้าสู่ใจเอง เพราะว่าธรรมะนั้นเป็นสิ่งละเอียดอ่อน ใจของเราก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน เมื่อธรรมะเข้าถึงใจ ใจก็สามารถที่จะ รองรับเพราะว่าใจของเรานั้นใหญ่ โลกที่ว่าใหญ่ยิ่ง ก็เรียกว่าวัดผ่าศูนย์กลางไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่กี่ล้านกี่แสนไมล์ อย่างนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าใจของเรา ทำไมใจของเราจึงใหญ่ ถ้าเรามองดูแล้วไม่เห็นมันจะใหญ่ตรงไหน ก็เท่าดอกบัวตูมเล็กๆอยู่ใน ร่างกายของเรานี้ แต่ว่าที่ว่าเล็กๆอยู่ในร่างกายของเรานี้มันเขาเรียกว่า หทัยวัตถุเรียกไม่ใช่ใจ มันเป็นหทัยวัตถุ มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ส่วนใจนั้นไม่ได้อยู่ที่หทัยวัตถุ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วใจของเรานี่ใจของมนุษย์นี่ นึกไปแล้วนี่มันจะใหญ่กว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี่หลายเท่าตัว เพราะฉะนั้นใจของเราจึงเรียกว่าสามารถรองรับธรรมะ ของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเหนือจักรวาล จักรวาลนี่ จะมีโลกสักร้อยโลกพันโลก มันก็ยังไม่เท่ากับธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมหมดทั้งจักรวาล แต่นั่นแหละ แม้จะใหญ่โตเพียงใด ก็จะต้องย่อลงมาอยู่เหลืออันหนึ่งเรียกว่าเอโกธัมโม คือธรรมดวงเดียว พระพุทธเจ้าที่จะทรงตรัสรู้นั้น พระองค์ตรัสรู้ก็เพราะว่าพระองค์ได้ย่อลงมาหมดแล้ว ย่อลงมาจนกระทั่งเหลือหนึ่ง ถ้ายังไม่ย่อ ไม่สามารถที่จะ สำเร็จได้ไม่ว่าสิ่งใดทั้งหมด เหมือนกับอาหารอยู่ในนาหรือข้าวอยู่ในฉางในยุ้ง มากมายเหลือเกินก็ต้องย่อค่อยย่อลงมา จากนาหลายร้อยหลายพันไร่มาอยู่หนึ่งช้าง จากหนึ่งช้างมาอยู่หนึ่งกระสอบ จากหนึ่งกระสอบก็มาอยู่หนึ่งหม้อ จากหนึ่งหม้อก็มาอยู่หนึ่งจาน จากหนึ่งจานก็มาอยู่หนึ่งช้อน คราวนี้ถึงจะสำเร็จ สำเร็จเข้าปากของเราได้ นี่ต้องย่อจาก หลายร้อยหลายพันไร่แล้วก็มาอยู่หนึ่งช้อนแล้วก็เข้าไปในปากคราวนี้ก็เกิดความอิ่ม แล้วใครเล่าที่จะไป ทานหรือไปรับประทานนาตั้งพันไร่ หรือว่าจะไปทานข้าว เข้าปากเที่ยวหนึ่งตั้งเป็นฉางยุง หรือว่ากระสอบหนึ่งหรือว่าหม้อหนึ่ง ก็เอาเข้าไปไม่ได้ แต่ก็จะเข้าได้ก็ต่อเมื่อย่อลงมาเหลือหนึ่งช้อน พระพุทธเจ้านั้นพิจารณาถึง รอบขอบจักรวาล ทั้งสิ้นกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ก็ได้ทรงย่อลงย่อลงจนกระทั่งเหลือความเป็นหนึ่ง ถ้าเราคิดถึงอารมณ์ของบุคคลความนึกคิดของบุคคลนี่ อย่าว่าแต่โลกเลยนอกโลกมันก็คิดไปได้ แต่ในที่สุดนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงย่อลงมาเหลือความเป็นหนึ่ง เมื่อย่อลงมาเหลือความเป็นหนึ่งแล้วทีนี้ก็เกิดกระแส เรียกว่าเกิดกระแสอัด กระแสแรง ย่อลงมาเหลือหนึ่งแล้วมันจะแรงขึ้น เพราะฉะนั้น พระองค์จึงได้ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์นั้น ทรงแสดงได้ทุกอย่างทุกประการไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศ หรือไม่ว่าพระองค์จะแสดงอย่างใดๆนั้นก็สามารถแสดงได้เพราะว่า พระองค์ย่อลงมาเหลือความเป็นหนึ่งนั้นเกิดพลังจิตเป็นอันมาก ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงได้แนะนำสาวกทั่วๆไป ว่าใครอยากได้ของดีใครอยากได้ ความบริสุทธิ์แล้วให้ย่อลงมาอยู่ความเป็นหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อย่อลงมาถึงความเป็นหนึ่งแล้วมันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมา สิ่งนั้นคือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ย่อลงมาเหลือนิดเดียวแต่ว่าคุณภาพนั้นยิ่งกว่าของใหญ่ๆเราลองเอาก้อนกรวด หรือว่าเราเอาดินทรายเนี่ย เอามากองสักเท่าภูเขามากมาย แล้วก็เอามาเปรียบเพชรสักลูกเท่ามะตูมนี่ เพชรลูกเท่ามะตูมไม่รู้มันกี่หมื่นกี่แสนล้าน แล้วก็ทรายเอามากองกองนั่นน่ะใหญ่กว่า เพชรเม็ดลูกมะตูมนั่นตั้งหลายแสนเท่าแต่ราคามันก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับความบริสุทธิ์บริสุทธิ์นั้นก็คือ ความปราศจากมลทิน อย่างที่ มีอะไรต่างๆมันเป็นขี้สนิม ที่มันเกาะกินอยู่ในเหล็ก หรือขี้สนิมก็กินอยู่ในทองเหลือง ขี้สนิมมันก็กินอยู่ตามทั่วๆไปอย่างนี้ถ้าขัดออกไปแล้วมันจะเกิดความใสสะอาดเขาเรียกว่าเนื้อบริสุทธิ์ ถ้าเป็นเหล็กเขาก็เรียกว่าเนื้อเหล็กบริสุทธิ์หรือว่าถ้าจะเป็นทองเหลืองก็เรียกว่าทองเหลืองบริสุทธิ์ นี่คือความย่อลงไป เมื่อย่อลงไปหนักเข้าหนักเข้านี่ ผลประโยชน์จะกลับกลายเป็นสมาธิที่ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิเรียกว่าอุปจารสมาธิเรียกว่าอัปปนาสมาธิ เขาเรียกกันถึงสมาธิ ก็เรียกว่าบัญญัติ ที่การที่แรงแสดงว่าถึงสมาธินั่นก็ได้บัญญัติขึ้น เรียกว่าปัญญัติโย การบัญญัติขึ้น การบัญญัติขึ้นนั้นก็ต้องบัญญัติจากสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความเป็นจริง แล้วก็บัญญัติออกมาเพื่อจะพูดกันให้รู้เรื่อง เหมือนอย่างกับรับประทานอาหารเราก็บัญญัติออกมาแต่มันก็เอาเข้าใส่ปากเท่านั้นแหละเราก็พูดกันว่ารับประทานอาหารมันเป็นการบัญญัติ แต่ก็บัญญัติจริงๆอ่ะบัญญัติจากข้าวที่กำลังจะเข้าปากเราอย่างนี้ ก็เหมือนกับที่ท่านบัญญัติสมาธิไว้ว่าสมาธินี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไร สมาธิมันเกิดขึ้นมาจากความสงบ ความสงบนั้น ไม่มีอารมณ์มีแต่ความเป็นหนึ่งของจิตเรียกว่าสมาธิก็คือบัญญัติสิ่งหนึ่งในจิตของเรา สมาธินั้น ถึงเราจะบัญญัติเป็นสมาธิหรือเราไม่บัญญัติว่าเป็นสมาธิจิตมันก็เป็นหนึ่งของมันอยู่อย่างนั้น มันไม่ใช่ว่า มันจะบัญญัติว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็หาไม่ แต่ความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนั้น คนจะไปบัญญัติว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็บัญญัติกันไป แต่ความเป็นจริงมันมีอยู่สิ่งหนึ่ง อย่างที่ ภาษาไทยเราเรียกว่าความสงบ ภาษา บาลีหรือเรียกภาษาแขกก็เรียกกันว่าสมาธิ สมาธิ นี่ สุดแล้วแต่ว่าภาษาไหนจะบัญญัติกันขึ้นมาว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ที่จริงแล้ว สมาธิมันเป็นยังไงมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเอง เป็นหนึ่งเป็นความสบายมันก็เกิดและมีอยู่อยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมันปกติโดยที่มันไม่มีอารมณ์อื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายในจิตใจแล้ว มันก็กลายเป็นจิตปกติ เมื่อจิตปกติ จิตนั้นมันจะเกิดความสบาย เกิดความละเอียดและความผ่องใสความอ่อนโยน อะไรต่างๆนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจะขึ้นกับจิตนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องปรุงแต่ง แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จะเป็นผลพวงมาจาก สมาธิ เพราะมันเกิดความเป็นหนึ่งขึ้นทันใดนั้น ความละเอียดมันก็เกิดขึ้นตามมาด้วย แล้วความผ่องใสมันก็เกิดขึ้นมาด้วยความเบาก็เกิดขึ้นมาความสบาย ความ มีความอ่อนโยนนุ่มนวลอะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้นในจิตอันนั้น ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนเราที่เราต้องการที่จะให้เกิดแก่ตัวของเราในการทำสมาธิ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะต้องจดเราจะต้องจำ จำว่าเราทำยังไงเราถึงมาตรงนี้ได้ เราทำยังไงเราถึงได้มาถึงจุดนี้ได้ เราทำยังไงเราถึงมัน ได้มาเป็นการกิริยาอย่างนี้ได้ อันนี้เมื่อจดจำได้แล้วคนนั้นจะทำได้อย่างสบาย คือสามารถที่จะ ทำได้อย่างสบายมาก ในการต่อไปข้างหน้า ผู้ที่ฝึกสมาธิด้วยกันทำไมจึงบางคนไปเร็วทำไมบางคนไปช้า ก็เพราะความสังเกต คือผู้ที่ปฏิบัตินี่มีความสังเกตแตกต่างกัน บางคนนั้นใช้ชาวนะปัญญาของตนเป็นข้อสังเกต บางคนก็สุดแล้วแต่มันจะเป็นไป อันคนที่ว่าสุดแล้วแต่มันจะเป็นไปนั้นไม่ได้ตั้งข้อสังเกต คนนั้นก็ล่าช้าไป คนที่ตั้งข้อสังเกตและมีความสังเกตมีความ สนใจหรือพยายามที่จะพิจารณาต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น คนนั้นก็จะเดินไปเร็ว ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนั้น ท่านได้ตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องสมาธิไว้อย่างนี้ว่า ผู้ที่ทำสมาธิเกิดขึ้นแล้วนั้น ในวันนั้นเขาทำอะไรบ้าง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแสดงถึงว่ารับประทานอาหารอะไร จึงเป็นสมาธิขึ้นมาอย่างนี้ในวันนั้น หรือวันนั้นได้นั่งเวลาเท่าไร ก็เอาเวลานั้นมากำ หรือว่าวันนั้นได้นั่งหันหน้าไปทางไหน ก็จะแจงหันหน้าไปทางนั้น อย่างนี้คือ ท่านตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสังเกตเพื่อที่จะ ให้จิตนี้มันเกิดความว่าง่ายสอนง่ายขึ้น หรือเกิดความสงบเร็วเดินทางไปได้เร็วขึ้นอย่างนี้ แต่ทีนี้นั่นท่านตั้งข้อสังเกตอย่างนั้น ก็เพียงเพื่อชี้แนว ส่วนว่าเราจะใช้เจาวนะปัญญาของเราที่จะตั้งข้อสังเกตอย่างไรนั้นอยู่ที่เราที่จะต้องใช้อีก นอกเหนือไปจากข้อสังเกตที่จิต จะเป็นสมาธิในขั้นต้นนี้แล้ว ก็ยังมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเวลาจิตที่มันไม่สงบเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร มันต้องมีต้นเหตุ ต้นเหตุก็คือว่า มันฟุ้งซ่านมันคิดมากไอ้ฟุ้งซ่านคิดมากนั่นมันไม่ใช่ต้นเหตุมันเป็นปลายเหตุไปเสียแล้ว ส่วนว่าต้นเหตุที่มันจะทำให้เรานึกคิด ในขณะที่เราฟุ้งซ่านนั่นมันมีอีกต้นเหตุของมัน ต้นเหตุของมันนั้น ก็คือพวกอุปทานต่างๆที่เราไปยึดเอามาเก็บฝังเอาไว้ในใจของเรานั่น คือเก็บเอาไว้ ไปทะเลาะกับใครมาก็เก็บเอาไว้ หรือว่าไปยิดีสโมสรกับใครมาก็เก็บเอาไว้ หรือเราไปทำงานอะไรมันขลุกขลักขึ้นมาก็เก็บเอาไว้ หรือไปทำงานอะไรมันเรียบร้อยเกิดขึ้นมาก็เก็บเอาไว้ ทีนี้เก็บเอาไว้มากเข้ามากเข้า มันก็เป็นต้นเหตุแห่งการที่จะนำคิดในขณะทำสมาธิ ว่าเอ๊ะเห็นจะต้องทำอย่างนั้นเห็นจะต้องทำอย่างนี้คิดไปคิดมาก็เลยฟุ้งซ่านไป ทีนี้จะแก้ต้นเหตุอย่างนี้เราจะแก้อย่างไร การแก้ต้นเหตุนี่ เราก็ต้องใช้มีด มีด มีดน่ะหรือเรียกว่ามีดดาบ เขามีดดาบนั่นมันคมมากนะมีดดาบมันฟันลงไปอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีดดาบคมๆนี่ฟันเฉียบลงไปขาดสองท่อนเลยคนเนี่ย ก็เรียกว่ามีดดาบ อันนี้เป็นการที่เราจะแก้ต้นเหตุ คือแก้ต้นเหตุนั้นมีดดาบในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า มีดดาบที่เขา เอามาฟันคน แต่ว่ามีดดาบอันนี้คือปัญญา ปัญญานั้น คือส่วนที่เราจะต้องใช้แก้ไข ในเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่าปัญญานี่ มันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ตั้งแต่ ประถมต้นจนกระทั่งมัธยมมหาวิทยาลัยไปเลย ก็เรียกว่าปัญญา ในการที่เราจะใช้กับจิตใจของเรานั้น เราใช้ปัญญาเป็นเครื่องฟัน ให้ขาดไปเลยอุปทานอันนั้น ทีนี้เมื่อมันไม่ขาดนี่เราจะทำยังไงก็เพราะดาบเราปึ้น เมื่อดาบปึ้นมันก็ฟันไม่ขาดเมื่อฟันไม่ขาดจิตมันก็ไม่ยอมลง อย่างนี้ทำไมถึงจะทำให้ดาบนี่มันคมได้ มันก็ไม่ใช่ของยาก เพราะว่าดาบนี่มันลับชั่ววินาทีเดียวมันก็คมแล้วไม่ต้องไปนั่งฝนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรอก มันลับเพียงวินาทีเดียวหรือว่านาทีเดียวมันก็พอแล้วสำหรับดาบคือปัญญา เพราะฉะนั้นใช้ความคิดเพียงความคิดเดียวเท่านั้นว่าร่างกายอันนี้มันก็สักแต่ว่าเป็นวัตถุอัน ของโลกอันหนึ่งเท่านั้น ส่วนความนึกคิดกิจการอะไรต่างๆมันก็เป็นวัตถุของโลกเท่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นตัวตนแต่อย่างใด สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ ไม่มีมันเป็นสัมมันเป็นสภาวะธาตุทั้งสิ้น เรียกว่าตัดออกไปเลย อันนี้ก็เรียกว่าลับดาบ ถ้าหากว่าเราลับดาบได้ เช็ดเดียวเท่านั้นอารมณ์นั้นมันจะกระจุยไปในทันที เหมือนอย่างที่ว่าพระยามารน่ะมาประจนพระพุทธเจ้าอย่างนี้พระยามารน่ะ พระยามารมันมาประจนพระพุทธเจ้ามาประจนก็ พระพุทธเจ้าก็รับดาบเช็ดเดียววินาทีเดียวเท่านั้นพวกมารก็เรียบร้อยแพ้หมด เราก็เช่นเดียวกันน่ะเราก็ต้องใช้ดาบ คือปัญญานี่ ฟันมันลงไปลงไปเลย ดาบของเราคมไหมไม่คม มันก็ฟุ้งซ่านต่อไป ดาบของเราคมไม่คม มันก็สงบต่อไป นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอุบายวิธี เรื่องของการทำจิต มันก็ต้องมีกันหลายๆอย่าง เหมือนกันกับผู้เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย จะสอนลูกศิษย์ ผมก็จำเป็นจะต้องหาอุบายวิธีต่างๆเช่น พระพุทธเจ้าสอนท่าน พระจุลบัณฑกนี่ท่านก็บอกว่า ให้เอาผ้าเช็ดหน้านี่มาเช็ดหน้าผากแล้วก็ไปนั่ง อยู่เวลาพระอาทิตย์มันขึ้นน่ะ พระอาทิตย์มันขึ้นส่องมาที่หน้าผากเหื่อมันก็ไหล แล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้านี่เช็ดที่หน้าผากนั่นแหละ พระจุลบัณฑกพิจารณาเอ๋ผ้านี้ตั้งแต่ที่แรกมันก็ขาวๆดีนะ มาอีเที่ยวนี้มันก็เลย มีดำมิดหมี นะมันดำลงไปดำลงไปอย่างนี้ ท่านก็เลยปลงตกท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่นี่ก็เรียกว่าอุบายหนึ่ง หรืออย่างที่ ท่านสังกิจจสมณเณร ท่านไปเห็น เขาดัดลูกหน้า ไอ้ลูกหน้านั่นน่ะไม้ไผ่เอามาเหลา เหลาแล้วมันก็คด ต้องเอาไปลนไฟ ดัดแล้วก็เอาตาเล็ง จนมันก็กลงได้ ท่านก็บอกท่านก็พิจารณาตัวของท่านว่าใจของเรานี่มันก็คด เราก็ต้องเล็งตาเดียวก็คือหลับตาข้างหนึ่งแล้วเหลือตาข้างหนึ่งก็คือทำจิตให้เป็นหนึ่ง เมื่อทำจิตให้เป็นหนึ่งเล็งดูใจอันนี้จนกระทั่งใจอันนี้มันเกิดนิพพิทยานขึ้น ท่านสังกิจจสามเณรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่ท่านก็มีอุบายของท่านอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มีลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตร สอนกรรมฐานให้เท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักที่จะสำเร็จสักที พระพุทธเจ้าก็ถึงร้อนถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ เลยเอาพระภิกษุที่เป็นลูกศิษย์ท่าน พระสารีบุตรนั่นเอามา แล้วก็เนรมิตสระขึ้นมาสระหนึ่ง แล้วก็เนรมิตผู้หญิงคนนั้นสวยงามมาก เพราะว่าลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรนี่ในอดีตท่านเป็นช่างทองชอบความสวยงาม เพราะฉะนั้นเมื่อลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเห็น หญิงสาวที่สวยงามก็เกิดความพอใจดีใจหนักหนา เมื่อเกิดความพอใจเช่นนั้นแล้วพระพุทธเจ้าก็อธิษฐานให้ผู้หญิงนั่นแก่ลงทันทีเลย เมื่อแก่ลงไปทันทีท่านก็มาคิดว่าเอ๊ะเมื่อตะกี้นี้สวยงามอยู่หยกหยกไงมาแก่งอมคางก็ยานตาก็โบจมูกก็ยาวแก้มก็ตอบเนื้อก็ยานสักไม้เท้างอขี้กล้องอยู่ตรงนั้น แล้วในที่สุดนั้นท่านก็อธิษฐานให้ตายลงไปเลย เน่าหมดทั้งสระ ทันใดนั้นลูกศิษย์ท่านพระสารีบุตรก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่ก็เป็นอุบายอันหนึ่ง มีพระภิกษุองค์หนึ่งที่ทรงพระไตรปิฎก ท่านภิกษุองค์นั้นก็ ทรงพระไตรปิฎก แต่ไม่สามารถที่จะเข้าใจเพราะว่าธรรมมันมากเกินไปไม่รู้ว่าจะจับตรงไหน หาที่จับไม่ได้ ในคราวนั้นท่านก็ได้อุบายจากสามเณร สามเณรองค์หนึ่ง ท่านก็ไม่ถือทิฏฐิแม้ท่านจะจบพระไตรปิฎกท่านก็ยอมเป็นลูกศิษย์สามเณรอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้นเอง กำลังนั่งซักผ้าอยู่ที่ข้างสระก็ไปถามท่านว่าทำยังไงปฏิบัติถึงจะได้สำเร็จ สามเณรจึงบอกว่าอ้าวก็มีหัวปลวกอยู่ปลวกหนึ่งยังไงเล่า หัวปลวกนั้นก็มีรูอยู่หกรูด้วยกันนี่ แล้วก็อุดซะรูหนึ่ง ไม่ใช่อุดซะหกรูเหลืออยู่รูหนึ่ง แล้วก็ขุดรูเข้าไปไปเจอเหี้ย แล้วก็ฆ่าเหี้ยตัวนั้นเสียให้ตายเสร็จ ท่าน ทรงพระไตรปิฎกรูปนั้นท่านก็ได้คิดว่าอ๋อให้ปิดทวารทั้งหกนี่เอง แล้วก็ ขุดเข้าไปอยู่รูหนึ่งก็คือใจ ไอ้ตัวใจนี่มันเป็นตัวเหี้ย คือเป็นตัว อวิชชา ท่านก็สามารถปฏิบัติตัวท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อันนี้มันเป็นเรื่องของอุบายแต่ละองค์อุบายแต่ละคนที่จะทำให้เกิดผลขึ้นมา อุบายวิธีเหล่านี้นั้น เป็นอุบายวิธีของ การที่เราจะแก้ไขจิตของเรา เราบางทีอาจจะใช้อุบายเดียวไม่ได้เราก็จะต้องใช้อุบายหลายๆอย่าง เพราะจิตนั้นที่เราฝึกหัดนี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องฝึกหัด เพราะฝึกหัดให้จิตนี่มันก้าวหน้าต่อไปคือให้เจริญเติบโต เหมือนกับเราเลี้ยงเด็กให้เจริญขึ้นนี่ เมื่อมันจะนอน เราก็ต้องกล่อมมัน เราต้องหลอกเด็กบอกว่ายักษ์มาแล้วเด็กมันกลัวมันก็หลับไป หรือบางทีก็หลอกบอกว่าเด็กเฮ้ยผีมาแล้วมันก็หลับไปทั้งๆที่ยักษ์ก็ไม่ได้มาผีก็ไม่ได้มา จิตใจของคนเรานี้มันก็เหมือนทารกนั่นแหละเพราะว่า เรายังอ่อนแก่การฝึกหัดมันก็ต้องยังอยู่ในขั้นต่ำ เมื่ออยู่เช่นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็ต้องหลอกบ้างจิตของเรานี่มันต้องมีอุบาย คืออุบายนั้นไม่ใช่หลอกให้เสียแต่ว่าหลอกให้มันถูกต้อง เราก็บอกว่านี่ตัวเรานี่แก่แล้วใช่ไหม เรายังจะคิดว่าตัวเราหนุ่มอยู่หรือ นี่แก่แล้วตัวของเรานี่เวลานี้คางตอบแล้วใช่ไหม เวลานี้เราตายแล้วใช่ไหม นี่เห็นไหมเขาเอาเราไปเผาอยู่ที่เชิงตะกอนนั่นน่ะ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอุบายคืออุบายที่จะให้ใจของเราสงบลงไป เรียกว่าอุบายวิธี เมื่อเราคิดอย่างนั้นได้แล้วเนี่ย จิตมันก็ กลัวสิว่าแหมมันตายจริงๆนะ มันก็สงบลงไป